การโฆษณาสั่งซื้อของสินค้าทางออนไลน์นะครับพอเราไปสั่งซื้อสินค้าแล้วเนี่ยแล้วเขาไม่ส่งของมาให้เราเนี่ยถามว่าเราไปแจ้งความเป็นความผิดฐานอะไรได้ก็คือความผิดฐานฉ้อโกงนะครับเพราะว่าเป็นการหลอกขายสินค้า นอกจากการหลอกขายสินค้าแล้วยังเป็นการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จซึ่งอาจจะผิดพรบคอมก็ได้ แต่หากมีการสั่งซื้อสินค้าแล้ว และเขาส่งสินค้ามาจริง คุณภาพมันไม่ได้ของไม่ครบตามที่เราสั่ง มันก็จะไม่ผิดฐานฉ้อโกงนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้หลอกเขาส่งมาจริง ๆ เมื่อมันไม่ผิดฐานฉ้อโกงถามว่าแล้วผิดฐานอะไร มันยังมีผิดฐานอาญากฎหมายอาญาข้อหาหนึ่งนะครับอาจจะผิดตามมาตรา 271 ตามประมวลกฎหมายอาญาได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นการหลอกขายสินค้า หลอกในคุณภาพของสินค้า หลอกในปริมาณของสินค้าอย่างเงี้ยนะครับถามว่าการส่งสินค้าไม่ตรงคุณภาพหรือไม่ตรงปกที่เราโฆษณาขายเนี่ยมีโทษไหมทางอาญา มีโทษนะครับ มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี เช่นเดียวกับฉ้อโกงเลย โทษเท่ากันเลย ทีนี้แต่ว่าการจะผิดข้อหามาตรา 271 ตามกฎหมายอาญาได้เนี่ย มันต้องไม่ผิดฐานฉ้อโกงก่อนนะ เมื่อไม่ผิดฐานฉ้อโกงถึงจะผิดฐานนี้ แต่ถ้าเกิดมันผิดฐานฉ้อโกงแล้ว มันก็จะไม่เข้าฐานความผิดในข้อหานี้ เช่นกัน ต้องข้อหาใดข้อหาหนึ่งนะครับ